ชีวิตบางครั้งก็ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องกัดฟันเดินแม้หัวใจจะร้องไห้แทบขาดเช้าตรู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวยายแช่ม ไอน้ำจากหม้อก๋วยเตี๋ยวลอยอ้อยอิ่งเคล้ากับกลิ่นกระเทียมเจียวมะลิในผ้ากันเปื้อนเก่าๆยืนล้างถ้วยหลังร้านอย่างเงียบงันมือเหี่ยวย่นจากการแช่น้ำมาทั้งคืน ปันนั่งงีบอยู่ข้างถังน้ำแผ่นกระดาษแข็งเก่าๆปูเป็นที่นอนเล็กๆให้เด็กชายที่ไม่มีที่ไป มะลิมองลูกแล้วก้มหน้าลง มือขยี้ฟองสบู่บนจาน เสียงหัวใจเธอเต้นช้าและหนัก แม่ไม่มีอะไรให้ลูกเลยแต่แม่จะไม่มีวันยอมให้ลูกต้องอด ช่วงกลางวันในร้านก๋วยเตี๋ยว ลูกค้าเริ่มมากขึ้นมะลิต้องช่วยเสิร์ฟโต๊ะที่สามีชายหนุ่มท่าทางภูมิฐานแต่งตัวสุภาพนั่งอยู่เขาชื่อคุณนรชดเจ้าของร้านวัสดุก่อสร้างในอำเภอข้างเคียง คุณนรชดสบตาอย่างสุภาพ คุณเพิ่งมาทำงานที่นี่ใหม่หรือครับ มะลิก้มหน้าตอบเบาๆข้าเพิ่งมาวันซืนนี้ข้าพอดีต้องหาเลี้ยงลูก คุณนรชด ยิ้มนิดๆผมมาที่นี่บ่อยถ้าเจอกันอีกก็คงได้คุยกันมากกว่านี้นะครับ มะลิพยักหน้ารับแผ่วเบาไม่ทันได้พูดอะไรยายแช่มตะโกนขัดขึ้น ยายแช่ม เฮ้ยมะลิปลาทอดไม่แล้วเว้ย จะยืนเขินทำไม ช่วงค่ำหลังร้าน มะลิหอบลูกกลับมาที่มุมพักเล็กๆหลังร้านข้าวเย็นวันนี้คือเศษข้าวสวยแช่กับน้ำปลา แต่ปันก็ยังกินหมดด้วยรอยยิ้ม ปันพูดไปเคี้ยวไป ข้าวนี้อร่อยจังเลยครับแม่ มะลิกลั้นน้ำตาไว้ยิ้มฝืน ลูกแม่เก่งที่สุดเลยลูก เธอก้มลงจูบหน้าผากลูกแน่นเสียงแมลงกลางคืนดังแทรกเข้ามา กลางคืนในเมือง บ้านของนัทและมนตรี นัทนั่งจ้องสมุดบัญชีเธอเห็นการโอนเงินแปลกๆที่มนตรีซ่อนไว้ นัทแค่นหัวเราะเย็น ยังแอบส่งเงินให้ยายบ้านนอกนั่นอีกเหรอจะทำตัวเป็นพระเอกเหรอ เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์ ตัดกลับไปที่หมู่บ้านโทรศัพท์ของมะลิดัง เบอร์ไม่รู้จักโทรมา มะลิลังเลแต่กดรับ สวัสดีค่ะ เสียงผู้หญิงเย็นชา นัท นี่ใช่ยายมะลิใช่ไหมเมียเก่าของมนตรีนะ มะลิชะงัก มะลิเสียงสั่น ข้าคุณเป็นใคร ฉันคือคนที่เขารักตอนนี้ฉันโทรมาแค่จะบอกว่าอย่ารับเงินจากเขาอีกเพราะต่อไปมันจะไม่มีอีกแล้ว มะลินิ่งเงียบกัดริมฝีปากแน่น นัดเสียงต่ำลงเย้ยหยัน คนอย่างเธอคงไม่เข้าใจหรอกว่าผู้ชายเลือกอะไรระหว่างผู้หญิงจนจนกับคนที่พาเขาไปใช้ชีวิตหรูๆได้ ปลายสายตัดไปมะลิกำโทรศัพท์แน่นน้ำตาร่วงลงบนหลังมือ เช้าวันรุ่งขึ้นที่ร้านยายแช่ม ยายแช่มเข้ามาเห็นมะลิกำลังล้างชามทั้งที่ยังไม่ถึงเวลางาน ยายแช่ม ถาม เอ็งนอนไม่หลับเหรอ มะลิพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า